สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ready or Not นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำ challenge อีกเช่นเคยนะฮะ ใช้ปืนพกกระบอกเดียว magazine เดียว แล้วก็ กระสุนไม่เจาะเกราะฮะ แล้วก็จะไม่เอาเกราะหัวเกราะตัวนะครับ ปืน AR ก็ไม่ใช้ครับ นี่เลย แต่ว่าผมเอาออกไม่ได้นะครับ แล้วก็กระสุน magazine AR ผมก็ไม่ได้เอาไปอยู่แล้ว มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ปืนอันนี้คือ ตาที่แล้วคลิปที่แล้วผมเอาไปแล้วใช้นะแต่ไม่ได้ใช้ยิงโจรนะครับ เอาไปใช้ยิงขู่ตัวประกันให้มันยอมแพ้ง่าย แล้วก็ เอาไปใช้ยิงประตูนะครับ เพื่อประหยัดเวลาแต่ว่าตอนนี้คือผมจะไม่ใช้แล้วในคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ ในคลิปนี้คือผมจะพยายามทำเวลาให้น้อยกว่า5 นาทีให้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ด่านที่ผมจะทำ challenge ในครั้งนี้ก็คือด่าน for you gas station นะฮะด่านนี้เลยด่านง่ายสุด แต่ว่า ทำ challenge นี่คือจากด่านง่ายสุดก็จะทำให้เป็นด่านที่แบบค่อนข้างกดดันมาก ที่สุดอีกเหมือนกันนะครับ
I only joined the force about a year ago.
ก่อนไปครับกินกาแฟ ฮะ
I don't have the right to feel this shit about everything.
ไอ้นี่ก็พูดมากจัง เลย ตั้งนานไม่พูด พูดแทรก
It's not an easy place to work, this city.
กินกาแฟ เลย 10 วิกินกาแฟทัน
Take it from someone who's been here far too long.
บอกว่าผมเผลอไปกด วายว่ะ ชิบหายแล้วเสีย ตังค์ไป 5 เหรียญฟรีเลย
Everything you're feeling,
เร็ว กาแฟสตาร์บัคโคตรแพงเลย
I feel it too.
ฮึบ
I'd be more concerned.
โอ้โหไม่ทันแดกไม่เป็นไร อีกเช่นเคยครับก็จะพยายามทำให้เวลาให้ได้น้อยกว่า5 นาทีนะครับจะพยายามนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็จะไม่รีบนะครับเพราะว่าถ้ารีบเนี่ยคือมันเป็นตัวปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเสียเวลาได้เหมือนกันนะฮะ จะพยายามเอาแบบ เล่นให้ได้แบบว่าปลอดภัยที่สุด นะครับ พอขี้เกียจเริ่มใหม่แล้วผมเล่นมาหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะเอาจริงยอมรับเลย
TOC here. Suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in, remember your use of force, and secure the area.
ผู้สั่งการเราบอกว่าโจรเขาปฏิเสธที่จะออกมาข้างนอกแล้วมาเคลียร์ตกลงกับเรานะฮะ ให้เราเข้าไปเคลียร์ทุกอย่างได้เลย ตามนั้นครับ ปืนพกก็ต้องอยู่ในระยะประชิดให้ได้มากที่สุดนะฮะระยะไกลเราเสียเปรียบ ประตูเปิดอีกแล้วว่า ผมเล่นมาหลายรอบเจอประตูเปิดแบบนี้ผมเสีย ผมรู้สึกว่า มัน ยาก
Hands on your head, do it now! Turn around, keep your hands up.
เดี๋ยว
Stay here, do not get in our way.
มันยากครับ ประตูเปิดแบบนี้
Hey, I work here.
Entry team to TOC. Civilian cuffed and ready for trailers.
ประตูเปิดอย่างนี้ไม่สวยต้องเปิด ไปอย่างนี้
TOC to element. Notifying trailers.
ขวาเคลียร์ครับ นั่นตัวประกันนั่นโจรเปล่าวะ
Please, over here, we need help.
ไม่ใช่โจรว่ะโอเค ผมเคลียร์ตัวประกันเลยกันนะ
Put your fucking hands up! Down on your knees! Get down on your knees! Hands on your head! Police, get your hands up now!
ดื้อจังเลย เดี๋ยวตายกันหมด อ่ะ
Turn around.
Keep your hands behind your back.
Hey, over here, we need help.
โอเคเคลียร์ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันเคลียร์เป็นส่วนๆไป
TOC.
ก็ดีเหมือนกันนะ
For evac.
TOC to entry team.
มีตัวประกัน ก็อาจจะหมายความว่าโจรไม่ค่อยอยู่แถวนี้ปะ
Yo, what the fuck?
ตกใจเลยดุ้งเลย
Element to TOC. Suspect is deceased.
TOC to element.
เราหมดไปนัดหนึ่งแล้ว
Continue with your mission.
เรายังหมดไปนัดหนึ่งแล้วครับแม่แม็กเดียวเท่านั้น เคลียร์ไปห้องไป ล็อกอีกแล้ว มีเสียงซีเวเลียนนะครับ ห้องนี้เคลียร์ ห้องนี้ก็เคลียร์ ตัวประกันถ้ามีตัวประกันน่าไม่น่ามีโจรนะครับ
Lead to TOC. Get down on your knees, hands up.
TOC to lead.
Turn around and stay still.
10-4, entry team.
Stay calm.
เราเคลียร์เป็นทีละส่วนทีละส่วนไปครับ
Entry team to TOC. We have an individual in custody.
TOC to entry team.
ผมได้เสียงห้องนี้ว่ะ
Continue mission.
ตัวประกัน
Police, get down!
ร่วง3นัดตัวนี้ใช้3นัดได้ไปแล้ว
Slowly. We've got this under control.
ระยะไกลเราเสียเปรียบนะบอกแล้วคือ เราเป็นปืนไม่ใช่จอขอด้วย
Civilian standing by for trailers.
เซ็งเลยเสียไป3นัดละ
This is TOC. Continue mission.
ตรงนี้โอเคตรงเนี้ยด้านหน้าเราเคลียร์แล้ว
Element to TOC. We have one civilian down.
เราเดี๋ยวแต่ด้านหลัง
Put your hands up!
TOC. Notifying trailers.
เนี่ยตรงเนี้ยน่ากลัวมีแน่มีแน่มีแน่เพราะเรายังไม่ได้เคลียร์
Lead to TOC. Suspect is breathing but unconscious.
TOC here. Stabilize them and we'll send EMTs.
โอเค เคลียร์
Entry team to TOC.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Lead, this is TOC. Notifying medical.
เราต้องพยายามไปด้านหน้า ตรงเนี้ยเราเสียเปรียบเลย
Something to tell you.
ตรงเนี้ย เสียเปรียบเสียเปรียบมองไม่เห็นตัวด้วยแม่งปืนกลด้วย มันยิงทะลุกระจกออกมาได้ด้วยนะ เห็นเนาะเห็นเนาะ มันเห็นเราแล้วเห็นเราแล้ว ตัวประกันอยู่ด้านขวา ต้องเข้าไปชิดให้เร็วที่สุด ผมรู้สึกว่ามันอยู่ด้านซ้ายต้องเดาเลยตัดสินใจเลย หมด โอเคต่อไป
This is TOC.
เคลียร์ตัวประกันครับ
Proceed with mission.
โดนยิงขวาโดนยิงแขนขวาไปนิดเดียว
Hands up! Above your head! Down on the ground, now!
Please, I just want to go home.
Element to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
กระสุนโอ้โหเหลือแค่ครึ่ง หนึ่งกระโจนหมดละ ครับ ต้องรีบรีบเคลียร์นะเร็วที่สุด
TOC reporting. We're ready.
เป็นไปได้เวลาอาจจะน้อยกว่า4 นาทีเลยเนี่ย หาตัว ประกันก่อนเลยครับ
Police, hands up!
อย่างแรกเลยอะ
Lead to TOC. We got a dead civilian here.
Entry team, this is TOC.
Keep your hands up!
Proceed with mission.
ผมว่าตัวประกันอยู่ห้องนี้ คิดว่า มันจะช้าตรงตัวประกันนี่แหละครับ น่าจะเหลือไม่กี่คนละมั้ง
Those guys were trying to kill me.
จับแล้วเนี่ย โอ้โหตัวประกันอยู่ ไหน
Hands up! Do it now! Police, get down!
ไปไหนเอ้ยบักหำออกมาเจอแล้วไอ้หนุ่มเสื้อกล้าม
Get down!
I'm good, okay? I'm good.
Turn around, don't get up. Put your hands up!
เร็ว
Who are you? Are you with them?
This is protocol.
What are you doing?
ยัง
Entry team to TOC.
หมด
Civilian is in custody,
Lead, this is TOC.
ดูสิ
requesting escort.
Nicely done, entry team. Roll in.
5 ที 40เอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับ ถึงว่าเต็มที่แล้ว ยากจริงเพราะว่าตัวประกันมันแบบหนีมันไหนก็ไม่รู้ฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะครับหากมี challenge อะไรอีกก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ